อาหารห้าหมู่อาหารห้าหมู่มีโปรตีน มีคาร์โบทำให้เรานั้นมีพลังทำให้เราตัวโตไวๆกินทุกวัน อร่อยดี อาหารห้าหมู่อาหารห้าหมู่มีไขมัน วิตามินทำให้เราร่างกายอบอุ่นทำให้เรานั้นไม่ป่วยกินทุกวัน อร่อยดี อาหารห้าหมู่อาหารห้าหมู่มีเกลือแร่ มีเกลือแร่ทำให้เรานั้นไม่เพลียทำให้เรานั้นไม่เพลียกินทุกวัน อร่อยดี
สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน5หมู่ของหนูวันนี้เสนอตอน หมู่บ้านของเราน่าอยู่ณดินแดนแห่งความอุดมสมบูรณ์ที่นี่มีชื่อว่าดินแดน5หมู่เป็นที่ตั้งของหมู่บ้านทั้ง5หมู่บ้าน ในแต่ละหมู่บ้านนั้นเต็มไปด้วยเด็กๆที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขภาพจิตใจสดใสร่าเริง ที่หมู่บ้านโปรตีน หมู่บ้านนี้เรามีน้องไข่เป็นตัวแทนของหมู่บ้าน น้องไข่จะมาเล่าประโยชน์ของไข่ให้เพื่อนๆฟังกันค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมชื่อน้องไข่ ในตัวของผมมีสารอาหารที่ช่วยทำให้ร่างกายเจริญเติบโต ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรง และช่วยบำรุงสมอง โปรตีนจากไข่จึงเหมาะกับเพื่อนๆทุกคนนะครับ
ที่หมู่บ้านคาร์โบไฮเดรตหมู่บ้านนี้เรามีน้องข้าวโพดเป็นตัวแทนของหมู่บ้าน น้องข้าวโพดจะมาเล่าประโยชน์ของแป้งและน้ำตาลให้เพื่อนๆฟังกันค่ะ
สวัสดีจ้าทุกคน ฉันชื่อข้าวโพด ในตัวของฉันมีพลังงานอย่างแป้งและน้ำตาล แป้งที่อยู่ในตัวของฉันทำให้เพื่อนๆอิ่มท้อง ส่วนน้ำตาลก็ช่วยทำให้เพื่อนๆอารมณ์ดีอีกด้วยนะ
ที่หมู่บ้านไขมัน หมู่บ้านนี้เรามีน้องน้ำมันเป็นตัวแทนของหมู่บ้าน น้องน้ำมันจะมาเล่าประโยชน์ของไขมันให้เพื่อนๆฟังกันค่ะ
สวัสดีทุกคน ฉันชื่อน้ำมัน ในตัวของฉันมีไขมันที่ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย โดยเฉพาะช่วงหน้าหนาว ไขมันอย่างฉันจะมีประโยชน์มากๆเลยล่ะ
ที่หมู่บ้านวิตามิน หมู่บ้านนี้เรามีน้องมะละกอเป็นตัวแทนของหมู่บ้าน น้องมะละกอจะมาเล่าประโยชน์ของผลไม้ให้เพื่อนๆฟังค่ะ
สวัสดีเพื่อนๆ ฉันชื่อมะละกอ ฉันเป็นผลไม้ ในตัวของฉันมีวิตามินที่ช่วยบำรุงผิวพรรณ ทำให้ร่างกายแข็งแรง มีความต้านทานต่อเชื้อโรคได้ดี และทำให้ร่างกายทำงานได้อย่างปกติ นี่ดูผิวฉันสิ ออร่าแจ่มไปเลยใช่ไหมล่ะ <laughs>
ที่หมู่บ้านเกลือแร่ หมู่บ้านนี้เรามีน้องดอกกระหล่ำเป็นตัวแทนของหมู่บ้าน น้องดอกกระหล่ำจะมาเล่าประโยชน์ของผักใบเขียวให้เพื่อนๆฟังค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผมชื่อดอกกะหล่ำ ผมเป็นผักใบเขียวที่มีเส้นใยอาหารและเกลือแร่ หน้าที่ของผมก็คือช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทาน และทำให้เพื่อนๆขับถ่ายได้ดีนั่นเอง
อาหาร5หมู่ คืออาหารที่มีประโยชน์กับร่างกาย โปรตีนมีมากในไข่ คาร์โบไฮเดรตมีมากในแป้งและน้ำตาลอย่างข้าวหรือข้าวโพด ส่วนไขมันก็พบมากในน้ำมันหรือเนื้อสัตว์ วิตามินมีมากในผลไม้อย่างมะละกอ ส่วนดอกกระหล่ำก็คือตัวแทนของผักใบเขียวที่มากไปด้วยเกลือแร่ อาหาร5หมู่ช่วยเสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรง เพิ่มความสูงให้สมวัย ทำให้สติปัญญาดี และทำให้เรามีจิตใจที่แจ่มใสอีกด้วยนะคะ